ครับสวัสดีกับชาวเพจและ YouTube ของป๋าแสวงการเกษตรครับวันนี้เรา วันที่ 28 สิงหานะครับ
ครับผม
ปีนี้เนี่ยวันนี้นะฮะเราก็ มาดูการวิธีการฉีดสารนะครับให้ถูกวิธี นะครับ นะฮะอันนี้ก็ เราจะใช้สารเพโคบิวทาโซนนะครับ ระยะ ลงสารแพคโคบิวทาโซน 15% นะครับ1 กิโล ต่อน้ำ200 ลิตร EV 300 <coughs> แล้วก็ยาจับใบ30 cc นะครับ วันนี้เราก็จะมาดูกันฮะว่า เราลงสารใบ ขนาดไหนอันนี้เราก็ ประมวลภาพจริงนะครับเรา ไม่มี การตัดต่อหลังจากใบนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็คงไม่ได้ให้ใบนี้ขึ้นมาอีกแล้วนะครับใบนี้นะครับผมถึงบอกว่าสำคัญสุดคือใบนี้ต้องเป็นใบสุดท้าย นะครับสิงหาเนี่ยมันก็ช่วงสิงหากันยาเนี่ย2 เดือนเนี่ย ใครจะฉีดสารเนี่ยนะครับก็ต้องทำใบให้ดีๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยในภาพเนี่ยฮะ ที่เห็นนะครับ <coughs> อันนี้ก็กัปตันโจ๊กกำลังไล่ฉีด ฮะเราก็จะฉีด <coughs> วันนี้ครับ <coughs> เรามาดูอากาศฮะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับแล้วก็อากาศดีมากฮะก็ เลยต้องรีบฉีดนะครับวันนี้ก็น่าจะเป็นทั้งวันฮะน่าจะฝนไม่มีนะครับเพราะพายุเพิ่งเดินออกไปนะครับ เราก็จะดู โอกาสและอากาศที่มันเหมาะพอเหมาะพอควร กัปตันโจ๊กฉีดให้ทั่วด้วยนะ เอาให้ทั่วเลย
เวลาฉีดฉีดยังไงนะ
ฉีดยอดขึ้นมาก่อนนะครับ
ฉีดยอดลงมาก่อนแล้วก็สายซ้ายขวาตามกิ่ง
เจ๊เหมียวมาแล้วอันนี้เจ๊เหมียวก็
เวลาฉีดฉีดยังไง
ไม่โชค
เจ๊เหมียว
ใต้ นอกตรงพุ่ม
นอกในครับเอาหมด
นอกในหมดทั้งหมดเลย
ใช่ อันนี้เราฉีดเต็ม
เราก็ฉีดให้โซกนะครับนอกในไม่ต้องกลัวโซกเอาให้โซกนะครับ
เอาให้เหมือนฝนตกเลย
ฮะต้นเล็กอย่างนี้เราก็หลบไป
เราก็เว้นหน่อย
ฮะ <coughs> เราก็หลบไปนะครับเราก็ฉีดเฉพาะ ต้นที่ เราต้องการนะครับต้นการต้นไหนเนี่ยอย่างเนี้ย
เอาลูก
ของเราเนี่ยมี4ต้นนะครับเราต้องการต้นไหนเราก็ฉีด ต้นนั้นฮะนอกในให้โซกนะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับ อันนี้กัปตันโจ๊กก็กำลังฉีดนะครับ
ตรงกิ่งตรงอะไรต้องฉีด
ฮะ
ต้อง
ด้วยไหม
ฉีดทั้งหมดไล่เลยไล่
ฉีดไปเลยไม่เป็นไรครับฉีดให้โซกไปเลยฮะให้ทั่ว
โลกครับ
อันนี้เขาเรียกฉีดสารนะครับ แล้วก็ทุกกิ่งนะครับ
ครับทุกกิ่งต้องรับสารทั้งหมดนะครับจะได้ครบ
ฮะ อันนี้นะครับ แล้วก็วิธีการฉีดสารผมจะแนะนำว่า เราไม่ควรซ้ำนะครับ ซ้ำหนึ่งคือหนึ่งรอบนะครับถ้าซ้ำสองคือสารรับสองรอบ นะครับวิธีการทำสารเนี่ยสำคัญสุดคือถ้าซ้ำสองเนี่ยจาก 15% 1 กิโล ซ้ำสองก็เป็น2รอบนะครับก็เป็น 30% เลยนะครับอย่างเงี้ยฮะ วิธีเนี้ยเราไม่ควรทำนะครับต้นจะโทรมนะครับ ถ้าไม่มีซอมบี้หรือนี่ผมบอกเลยว่าเดี่ยงต้นโทรมอย่างเดียวครับนะ อันนี้เราก็ ใบนี้ก็เป็นใบสุดท้ายนะครับที่เราไม่ต้องการใบต่อไปแล้วหลังจากนี้ก็คือ เราจะควบคุม การเจริญเติบโตนะครับแล้วก็ให้ใบ ใหญ่ใบเขียวใบเข้มนะฮะหลังจาก ฉีดสารไป1 เดือนเนี่ยฮะใบจะเปลี่ยนฮะเปลี่ยนแล้วก็ เรื่องใบเนี่ยโอกาสที่จะขึ้นไปอีกไม่มีอีกแล้วนะครับนะฮะ ตอนนี้ผม
แล้วกรณีถ้าฝนตกฉีดปุ๊บฝนตกอีกชั่วโมงหนึ่งฝนตกต้องฉีดซ้ำไหม
ไม่เป็นไร ไม่ต้องฉีด
ไม่ต้องฉีด
ใช่
บอกลูกค้าด้วยว่ากรณีถ้าฝนตกอ่ะฉีดแล้วปุ๊บอยู่ได้กี่นาที
ฮะ เพราะเวลาเราฉีดสารเนี่ยเราหลังใบเนี่ยไม่จำเป็นเท่าไหร่ฮะแต่ใต้ใบเนี่ยในทรงพุ่มเนี่ยสำคัญสุดนะครับ นะวิธีฉีดนะครับตรงพุ่มต้องให้ทั่วนะครับเพราะว่า อาหารจะกินใต้ปากใบนะครับ ใต้ปากใบเนี่ยก็คือใต้พุ่มนะครับอันนี้สำคัญสุดครับ
ป้าถามหน่อยหมายถึงว่าถ้าเราฉีดสารไปเนี่ยถ้าฝนตกมันอยู่ได้กี่นาทีกี่ชั่วโมง
อ๋อ มันสารพอฝนตกมาก็ชะลงมาข้างล่างข้างล่างก็กินเหมือนเดิมครับ ไม่มีผล อย่างอื่นอย่างไม่มีอย่างอื่นเลย แต่ถ้าฉีดไปแล้วถ้าฝนไม่ตกก็ยิ่งดี แต่ถ้าตกลงมาเนี่ยหลังใบเนี่ยเขาโอกาสที่เขาจะกินเขาไม่ได้กินอยู่แล้วเพราะ
ถ้าฉีดไปแล้ว1 ชั่วโมงแล้วฝนตกคือใช้ได้
ไม่เป็นไรเขากินที่รากอยู่แล้วครับ
ฉีดแล้วฉีดเลยไม่ต้องฉีดซ้ำ
ไม่ต้องซ้ำ
ใช่ไม่ต้องซ้ำ
บางคนเขา
ไม่ใช่ภาคใต้ฝนจะตกบ่อย
บางคนไม่เข้าใจคิดว่าต้องซ้ำ
โอ้โห
ฮะอย่างนี้นะครับเนี่ยนี่ฮะดูฮะเวลาฉีดก็พื้นดินก็จะโซกโซกอย่างนี้นะครับ
โลกหน่อย
นะให้โซกอย่างนี้นะครับ เพราะสารที่ย้อยลงมาเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเขาจะดูดขึ้นไปอีกรอบนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการฉีดสารให้ถูกวิธีนะครับ วันนี้ก็กัปตันโจ๊กฮะเป็น ผู้ควบคุมในการฉีดนะครับแล้วก็ อันนู้นก็
เมฆคอยดูสายด้วยไม่ใช่ดูใบ
เมฆลอยเมฆลอย
เมฆคอยดูสาย
ลอย
อันนี้เมฆลอย
ว่าดึง
ลอยตามลม
เมฆลอยเมฆก็มองอย่างเดียวป๋าแหวงคอยดูดึงสายอย่างเดียวเลย
เมฆ
เมฆลอยสมชื่อ
อันนี้เมฆลอยครับ ฮะเราก็คงจะดูนะฮะว่าฉีดยังไงนะครับ นี่ฮะเวลาฉีดนะครับ ฉีดยาควร ฉีดอย่างนี้ผมถึงบอกว่า วิธีการใช้โดรน มันถึงไม่ค่อยได้ผลนะครับนะฮะเป็นอย่างนี้ฮะ เพราะเราจำเป็นจะต้องฉีดให้โซกนะครับ ผมรู้สึกว่าทุเรียนต้นนี้แล้วเพิ่งจะมีลูกไปเองนะครับ
กล้วยยังมีเลยกล้วยยังอยู่เลย
ขั้วยังอยู่เลยเนี่ยเอาลูกอีกแล้วนะครับ
กล้วยยังอยู่เลย
ทุเรียนเนี่ยเขามีเวลาพักไม่กี่เดือนเลยนะครับ แต่ช่วงที่เราจะให้พักเนี่ย นะครับเราก็ต้อง ช่วงที่เราฟื้นต้นเนี่ยเราก็ใช้เวลาฟื้นต้นด้วยแล้วก็เวลาพักตัวเขาด้วยเนี่ยในเวลาเดียวกันนะครับช่วงที่ตัดลูกไปแล้วเนี่ยนะครับหรือช่วงเป็นดอกเนี่ยเราก็ให้ความสมบูรณ์เขาเนี่ยก็เหมือนกับดูแลพักต้นเหมือนกันแต่ถ้าเราดูแลเขาดีๆเนี่ย นะครับเขาก็จะให้ลูกเขาจะทำลูกให้เราได้ทุกปีเหมือนของเราเนี่ยฮะ ปกติเนี่ยเพิ่งเอาลูกไปนะครับถ้าเราเห็นแล้วเนี่ย ใครเห็นก็ต้องตกใจนะครับว่า ทำไมทำสารไปขนาดนั้นทำไมถึงจะเอาลูกได้เอาได้ทุกปีอันเนี้ยสำคัญสุดครับ ทำวิธีไหนก็ได้ที่ ฟื้นต้นมาให้ทันกับ ปีต่อปีฮะเดือนนี้ก็เดือนสิงหากันยาเนี่ยต้องให้ทันกับใบผมก็เลยบอก ทุกอย่างฮะว่า นะครับ การฟื้นต้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะฮะ ยาก็ต้องดีด้วยนะครับ แล้วทำก็ถูกวิธีเนี่ยนะครับเราก็จะได้ตังค์อย่างเดียวฮะ ดูนะครับตอนนี้ก็ไล่ฉีด ฮะ ดูพื้นดินนะครับเวลาฉีดเนี่ยฮะ ต้องให้สารไหลลงมาอย่างนี้นะครับไม่ต้องกลัวว่าสารไหลลงมา แล้วจะเป็นอะไรนะครับ อันนี้
ต้นนี้เราลูกแล้ว2 ปีกว่าต้นเนี้ย
เอา 2 ปีกว่า
2 ปีกว่า
พอแล้วปีแล้วก็ได้
ปีที่แล้วเขาก็มีดอกนะ
ปีแล้วก็มี
อ๋
แต่
ปีแล้วก็ได้หลายลูก
อ
ได้ประมาณ2 ลูก
อ่าสุดยอด
ใช่
2 ลูก เจ๊เหมียวเขาเอาน้ำให้เจ๊เหมียวพูดมั่ง
ก็ อันนี้เราฉีดสารแพคโค แล้วก็อะไรบ้าง
อีเว
อีเวแล้วก็
300 จับใบ
จับใบ
ทำไมต้องใส่อีเวเพราะว่าอีเวจะช่วยเปิดปากใบนะครับ
อัน
ใช่
เขาจะช่วยเราเปิดปากใบแล้วก็กินได้อย่างรวดเร็วนะครับ
ดึงไปไม่ดึงไปไว้หน้าประตูเลยสาย จะได้ไม่คัน
ใส่อัตราการใส่ยังไง
สารแพคโค 15% นะครับ1
อัตราการใส่
กิโลต่อน้ำ200 ลิตร อีเว300ยาจับใบ30 ซีซีนะครับ
ยาจะใบ30 ซีซีต่อน้ำ200นะคะ
อันนี้เราไม่ใส่ยาฆ่าแมลงนะครับ
ห้ามผสม
ถ้าเราใส่ยาฆ่าแมลงเนี่ยเพราะยาฆ่าแมลงก็เป็นสารน้ำมันก็อาจจะไปทำลายระบบสารได้นะครับ
ยาผสมยาฆ่าแมลง
แต่บางคนเขาก็ใส่ ยาฆ่าแมลงไว้ด้วยแต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะดีเพราะว่า สารน้ำมันก็อาจจะไปทำลาย ฤทธิ์สารลงได้นะครับ แต่ถ้าทางให้ดีฮะเราควรฉีด เขาเดียวๆจะดีกว่าครับฮะเราไปใส่ยาฆ่าแมลงเนี่ยมันก็ อาจจะลดค่า ของสารไปได้นะครับ ตรงนี้ของผมนี่จะใส่ปุ๋ย8 24 24ไปก่อนล่วงหน้า10 วันแล้วนะครับ หรือครึ่งเดือนละประมาณ10 วันหรือครึ่งเดือนจบ
เมื่อตอนกลางเดือนเราใส่ได้ประมาณ10 วัน10 วันได้
10 วันครับ
นี่ก็กัปตันโจ๊กนะคะ ทั้งภาคทฤษฎีปฏิบัติ มีอะไรก็ปรึกษากัปตันโจ๊กได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็ สุดยอด ถามได้เลย ปรึกษาได้นอกจากป๋าแสวงแล้วก็มีป้ามุ้ย กัปตันโจ๊กนะคะ ที่เป็นมือซ้ายและมือขวาของป๋านะคะ
เราจะหลบต้นเล็กนะครับต้นเล็กเนี่ยเราจะหลบนะครับ
เราจะหลบเราจะไม่เอาเราจะไม่เอา
ฮะ
ต้นเล็ก
เราไม่เอาต้นเล็กนะครับแต่อาจจะโดนบางนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ
โดนบ้างนิดหน่อยน้ำมันอาจจะมีหยดลงมาบ้าง
มีบ้างเป็นเรื่องปกติครับ
ต้นไหนที่คิดว่ากิ่งก้านกิ่งใหญ่กิ่งก้านใหญ่สาขาก็ ฉีดสารได้เลย
เอาหมด
เอาหมด ก็ย้ำอีกทีนะคะสำหรับการฉีดสาร
เวลาฉีดสารนะครับถ้าเกิดว่า
ฟังป่าเลย
ยาเราขึ้นไปบนยอดเสร็จปุ๊บเราจะย้ายหัวหรืออะไรแต่เราเอาสารลงดินไว้
ลงดินใช่
นะเราไม่ให้เสียสารเลยนะครับ
เราไม่เสียสารเลย ต้องได้ทั้งหมด
เอาหัวฉีดลงดินไปเลยครับไม่ต้องกลัวฮะ เพราะเราจะฉีดแค่รอบเดียวนะครับสำคัญสุดหนึ่งคือหนึ่งรอบถ้าสองรอบก็คือ
อ่า
30%
หนักเกิน
หนักฮะถ้าใบเขาแห้งแล้วเนี่ยฉีดรอบที่สองกลับมาก็คือ 30% เลยต้นนี้ก็จะฟื้นต้นยากลูกออกมาก็จะไม่สวยนะครับรูปทรงก็จะบิดเบี้ยวนะครับมีหลายรายนะครับใช้สารเกินขนาดนะครับ ออกมาเวลาขายนะครับลูกก็จะไม่มีรูปทรงเลยนะครับเพราะว่า ท่ออาหารเขาถูกทำลายนะครับ อันนี้สำคัญสุดแต่ถ้าเรา ฝังซอมบี้เข้าไปท่ออาหารขยายอะไรขยายเนี่ยรูปทรงก็จะกลับมาที่เดิมก็จะสวยได้เหมือนเดิมครับอันเนี้ย เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่ คนสวนไม่เข้าใจนะฮะวิธีการทำสารเนี่ย ถ้าท่ออาหารเขาขยายดี ช่วงที่เราทำเอาดอกเนี่ยเราต้องหยุดทุกสิ่งทุกอย่างให้ ท่ออาหารก็หยุดขยายนะครับรากระบบรากก็หยุดขยายอันเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ แต่ถ้า
หันหน้าตรงนี้พระ
ออกดอกแล้วนะครับถ้าออกดอกแล้วเนี่ยเราควรให้ท่ออาหารเขาขยายใบเขาออก เขาก็จะหลุดสารพอหลุดสารปุ๊บเนี่ยลูกเขาก็จะพัฒนาตามระบบของเขา กลับมาที่เดิม ทำไมถึงธรรมชาติลูกจะสวยกว่าทำสาร สาเหตุตรงนี้สำคัญที่สุดครับเราจำเป็นจะต้อง มี ซอมบี้ไปกระตุ้นระบบรากระบบ ท่ออาหารเขาให้เขาเจริญเติบโตตามเป็นปกติเหมือนเดิมนะครับอันนี้สำคัญที่สุดนะเรื่องสำคัญที่สุดคือรูปทรงต้องสวยทุกสิ่งทุกอย่างต้องกลับมาที่เดิม
นี่ฝั่งนี้ไม่เยอะ ออกกลางต้น ไม่ให้ออกเองไง
แล้วเขาจะ ขายได้ราคานะครับอันนี้สำคัญครับ นี่เราดูนะครับต้นขนาดนี้เราก็ฉีดหมดแล้วครับตอนนี้ฉีดเลย
เอาเลย
เอาหมดเลยต้นนี้3ต้นเอาหมดเลย ฉีดให้ทั่ว
นี่ป๋าบอก3ต้นเอาหมด
ต้นขนาดนี้นะครับปกติเนี่ย ทั่วไปเนี่ยนะครับจะเอาลูกไม่ได้
ได้
นะครับแล้วเขาก็ยังจะไม่ออกดอกนะฮะ
เอาลูกไม่ได้
ทุเรียน 3 ปีนะครับ
ตาเอา ดูเขาแล้วทำไม
แต่ของเรา นะครับผมบอกเลยเพราะเขาเคยโดนสารมา1 ปีแล้วเขาอาจจะไม่ติดก็ไม่เป็นไรปีนี้เขาต้องติดฮะเพราะว่า เขาพัฒนาเรื่องตาดอกทุกสิ่งทุกอย่างเขาทำได้แล้วเขาเคยมีแล้วเขาเคยมีดอกเขาเคยทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็จะ รู้ตัวเขาว่าเขาจำเป็นจะต้องมีดอกได้ครับ อันนี้สำคัญ พยายามเข้าไปที่เดี๋ยวไปโดนต้นดูโดนต้นกระดุม
ต้น
กระดุมเรายังไม่เอาเดี๋ยวเอาปีหน้า
เอาให้ก่อนเอาให้คนนี้ก่อน
ปีนี้เราได้กระดุมอันนี้4ต้นนะครับ
บอกไว้ก่อนเลยนะคะเวลาฉีดสารนะคะก็คือว่า ถ้าฉีดสารไปแล้ว1 ชั่วโมงหรือว่าครึ่งชั่วโมง
ไม่ต้องกลัว
ฝนเกิดตก
ดูพื้นดินนะ
ฝนเกิดตกขึ้นมาก็คือว่าไม่เป็นไรนะคะ
เห็นไหม ยาไหลลงนะฮะเห็นไหมฮะ
อย่าไปฉีดซ้ำ
สา รลงดินครับเนี่ยฮะ น้ำที่เราฉีดย้อยนะครับลงดินอันนี้ ถือว่าได้สาร 100% ครับ อันนี้ก็ช่วงปฏิบัติเลยนะครับเรา ทำให้เห็นเลยนะครับ
ปีที่แล้วเจ๊เหมียวรอบบ้านนี่ขายได้แสนกว่า พูดเหมือนโม้เลยเนาะแต่ก็ได้จริงๆ ถ้าลูกออกก่อนใครนี่รวยก่อนแน่นอน
มีต้นเล็ก
เล็กก็ไม่เอาเอาต้นเดียวเลยตอนนี้เอาต้นเดียว
สีก่อน
วิธีการฉีดสารนะครับเราหลีกเลี่ยงได้ครับ เพราะว่า หัวฉีดอยู่ที่มือเราเราจะสะบัดไปทางไหนก็ได้ครับ อันนี้ก็เป็นภาพทฤษฎี ไม่และภาพปฏิบัติเลยทั้งทฤษฎีทั้งปฏิบัติร่วมกันนะครับ
ไปข้างบ้านเลย ไม่เข้าในเลยไปฝั่งนู้นเลยฝั่งนี้เอาไว้เลยข้างหลังนี่ไม่ต้อง
อันนี้สำคัญสุดครับ
เราเลือกฉีดได้นะคะอันนี้ก็ต้นเล็กเราไม่ฉีด
เล็ก ไม่เอา
ฉีดแต่ทุเรียนใหญ่อย่างเดียวนะครับ
โอเค เดี๋ยวป๋า
ไม่เป็นไรก็ ตัดต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นบ้างเดี๋ยวต่ออีกทีก็ได้ ครับตอนนี้ก็ฉีดมาฝั่งหน้าบ้านนะครับอันนี้ก็ ใบสวยครับปีนี้นะฮะก็ทำใบนะครับ เราบอกนะว่าเรื่องใบเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับอันนี้ก็ยังไม่สุดดีแต่ก็ใบถือว่าฉีดแล้วก็ใบขนาดนี้ก็ฉีดได้เลยนะครับอันนี้ก็สารก็จะตกในพื้นนะครับ ต้นไหนที่เราไม่ทำนะครับเราก็เว้นไว้นะครับฮะ ก็ตามวิธีที่ผมแนะนำนะครับอันนี้ เป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ช่วงที่เราจะฉีดสารเนี่ยเราก็ ดูดินฟ้าอากาศสักหน่อยนะครับก็จะดีนะครับ แล้วเราก็จะได้สารเต็มๆนะครับ อันนี้ก็ ไล่ไปทีละต้นละต้นฮะก็คงไม่ช้าอันนี้ก็ประมาณสักเกือบ100 ต้นเนี่ยผมก็คิดว่า ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงก็น่าจะเสร็จนะครับ เราฉีดรอบเดียวนะครับ 15% ต่อน้ำ200 ลิตร ครับ EV 300 ซีซี ยาจับใบนะครับ30 ซีซีต่อน้ำ200อันเนี้ย ฉีดนอกฉีดในให้ทั่วอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเวลาฉีดเนี่ยฮะยาเขาก็จะไหลลงสู่ รากนะครับ ในทรงพุ่มเนี่ยเราก็ไล่ฉีดให้หมดนะครับ สารแพคโคเนี่ยเวลาฉีดแล้วเนี่ยอาจจะมีละอองมามั่งเนี่ยมันก็ไม่เป็นอันตรายต่อคนมากมายนะครับ เพราะมันก็เป็น อาหารเสริมนะครับมันไม่ใช่ ยาฆ่าแมลงนะครับ เขาบอกทำสาร ต้องลงกันหลายหลายรายครับว่าทำสาร มันเป็นอาหารนะครับไม่ใช่เป็น ยาฆ่าแมลงนะครับ ต้นไม้เขาชอบอาหาร เสริมแต่มันจะออกฤทธิ์คนละทางแค่นั้นเองครับ อันนี้ก็หลังจากนี้ไปเนี่ย ใบเขาก็จะไม่มีโอกาสจะได้ขึ้นอีกแล้วนะครับต้นไหนที่เราฉีดเนี่ย เราก็จะกดใบแต่ไอ้ต้นเล็กเนี่ยเราก็ยังจะให้เขาเจริญเติบโตไปได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เราก็ ต้นไหนที่เราจะเอาลูกนะฮะ เราก็ฉีด ตามที่เราต้องการนะครับ ตอนนี้ก็กัปตันโจ๊ก ไล่ฉีดไปเรื่อยนะครับ เวลาฉีดเราก็ฉีดยอดก่อนนะครับ แล้วก็ ลงมาสู่โคนนะครับ กัปตันโจ๊กฉีดให้ทั่วนะ
ครับผม
ไม่ต้องด่วน ฉีดสบายๆวันนี้อากาศดีมาก
ได้บรรยากาศดีขึ้นไปเรื่อยๆ
อากาศดี
อย่างเงี้ยไล่ละเอียดได้
อันนี้ก็ปฏิบัติจริงเลยนะ
อย่างเงี้ยไล่ละเอียดได้หมด
ฮะ แนะนำลูกค้าอะไรถูกวิธีเลยนะ
ครับ
ฮะ ของเราเนี่ยฮะเวลาเราจะขายยาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับเราก็ จะให้ลูกค้าดูแบบชัดเจนนะครับแล้วก็เราไม่ได้บังผมบอกเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย นะครับถ้าเราทำไม่ถูกวิธีเนี่ยเสียตังค์โดยไม่ใช่เหตุอันเนี้ยสารแพคโคกิโลเดียวเนี่ยนะครับ300 บาทเนี่ยนะครับเรามีความสามารถทำเงินได้หลายแสนนะครับ ฮะมันไม่ได้เยอะแยะไม่ได้ อะไรมากมายกับ คำพูดของคนบอกโอ้ยลงทุนเยอะเท่านั้นเท่านี้อันเนี้ยลงทุนไม่ถูกวิธีนะ ฮะกัปตันโจ๊ก
ครับ
ไ
ลงทุนนิดเดียวกำไรเยอะแยะครับอันนี้บอกเลย
อ้คนที่พูดเนี่ยโอ้โหลงทุนมหาศาล มันลงทุนมหาศาลมันลงทุนกับอะไรต้องดูด้วยครับ
ใช่ไม่ได้ลงทุนกับสิ่งที่ควรลงทุนไง
ใช่ บางทีไปซื้อตรงนู้นตรงนี้เยอะแยะหมดมากมายพอมาเจอเราซื้อเราแค่1,000บอกว่าหมดเยอะแล้ว
ไม่ได้ ได้นี่นะ
<laughs> อันนี้สิ่งสำคัญนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องทำให้ถูกวิธีนะครับ
ไป มากใบสวยไม่ต้องกลัว
นะทุกอย่างทำให้ถูกวิธีเนี่ยผมบอกเลยว่า
ถ้าเราปรุงแบบถูกวิธีใบมันจะสวย
มันยากฮะ นะฮะ
ทำอะไรก็ได้หมดอย่างเงี้ย
ถ้าเราฉีดอย่างเงี้ยถูกวิธีเนี่ย นี่เราฉีดถัง200 ลิตรยังไม่หมดเลยนะ
ยังไม่หมดเลยจะครึ่งเลย
จะได้ครึ่งบ้านแล้วนะเนี่ย
<laughs> จะได้ครึ่งบ้านแล้ว เหลือ
อันนี้ก็ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของป๋าแสวงการเกษตรนะครับ โลโก้ดีครับ อันนี้ก็รถส่งของนะครับ เนี่ยเราฉีดถูกวิธีนะ ฮะเนี่ยดูใบครับสวยมากครับ อันนี้ผมก็ กัปตันโจเขาก็ฉีดทุก10 วันนะครับทำใบ เราก็จะรอใบจนเราพอใจนะ
ใช่ใช่
สำคัญสุดคือใบนะ
เรารอให้ใบมันได้
ใช่ถ้าใบดีทุกสิ่งทุกอย่างก็ทำง่าย
ใช่ครับ
นะสะสมอาหารเก็บได้เต็มที่นะครับ นี่ฮะ
รอให้ชุ่มมันจะได้เต็มที่เดียว
ธรรมดาตัวนี้จะตายแล้วนะเนี่ยฟื้นได้เนี่ย
ใช่
ฟื้นหมด
ตอนแรกก็แย่แล้ว
ใครจะเชื่อไหมว่าฉีดสารได้ทุกปี ไม่มีใครเชื่อ นะครับอันนี้สำคัญสุดฮะเราต้องทำได้ทุกปีแล้วก็เอาลูกทุกปีเหมือนที่เราพูดไว้นะครับ จะกี่ปีก็ช่างฮะทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาที่เดิมนะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับวิธีการทำนอกฤดูหรือ ทำในฤดูฮะจะออกรุ่นไหนก็แล้วแต่ขอให้ ผลิตภัณฑ์ของเรา หรือผลผลิตของเราได้ 100% นะครับอันนี้เราฉีดต้นไหนเนี่ยเราก็จะออกทุกต้น มีหลายรายบอกทำสารไม่กล้าทำมันกลัวนู่นกลัวนี่ นะครับถ้าไม่ทำก็ไม่มีลูกครับ
ใช่
ถ้าไม่ทำก็
<laughs> ไม่ทำก็ไม่ได้ผลผลิต
ไม่ได้ผลผลิต
ก็ลงทุนฟรีไป
ลงทุนฟรีฮะ ทำไปทำมาต้นตายอีก
ใช่เริ่มใหม่
อย่างนี้นะครับ นี่ฮะดูฉีดนะครับ อันนี้ของจริงครับ คลิปนี้ก็ถ้าเห็นแล้วเนี่ยฮะก็เอาไปทำตามกัปตันโจ๊กเนาะ
ครับ
ฮะไม่เข้าใจโทรมาถามได้ เบอร์กัปตันโจ๊กเบอร์อะไร
082-565-2825 ครับ
2825เบอร์ที่ร้าน
มาที่ร้านก็ได้ครับมาที่ร้านมานั่งดูของจริงนี่ดูต้นจริงเลยดีกว่า
ดูของจริงเลยว่าสวยจริงไหม
ใช่
สวยทุกต้น ครับ สวยจริงๆโอเคเลยสวยมาก
เอาไอ้ตุ่มอย่างนี้มันหยดลงมา
จุ่มไปเลยโอเค
หมดแล้วมั้ง ดูดิ
หมดไปเป็นไร
น่าจะพอดีตรงศาลพระภูมิอ่ะปกติมันจะได้ถังตรงนี้พอดี
พอดีถัง200 ลิตรอันนี้มันฉีดสารมันจะโศกหน่อยมันจะเยอะนิดนึง
ใช่ เยอะหน่อย
เราอาจจะใช้ทั้งสองถังนึง
เยอะอ่ะโอเคลุยต่อ
ลุยต่อ อันนี้ก็ฉีดไปถัง200 ลิตรนะครับยังอยู่เยอะ แต่ขาดหน่อยๆเอง
เยอะ
ฮะ
เทียบเลยจัดไปไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆเดินหน้าไป
พอเราเลือกต้น
เวลาเราฉีดสารนะครับเราก็ผสมทิ้ง1,000 ลิตรก็5 กิโลนะครับแต่ถ้า5 กิโลเนี่ยเราควรจะคนบ่อยๆนะครับเพื่อไม่ให้สารตกค้างช่วยคนด้วย คนบ่อยๆ เดี๋ยวสารจะตกค้างก้นถัง นะเราจำเป็นจะต้องคนบ่อยๆนะครับไม่ให้สารไปตกค้าง ถ้าสารไปอยู่ข้างใต้ถังเยอะๆมันก็จะเป็นเข้มข้นนะครับ หรือต้องมีเครื่องกวนก็จะยิ่งดีครับ นะ ถ้าไม่กวนเราก็ใช้คนกวนนะครับ อันนี้ก็ไล่ฉีดไปเรื่อยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเราต้อง ทำให้ถูกวิธีนะครับเราก็จะประหยัดเงินเราก็จะได้ผลผลิตต้นขนาดนี้เราก็ได้ตังค์แล้วครับ นี่ฮะเราได้ตังค์หมดเลยอันนี้ฉีดต้นนี้ด้วยเลย
ครับผม
สามต้นเลยอันนี้ฉีด3 ต้น เอาลูกทั้ง3 ต้นเลยนะครับ นะ ต้นแค่นี้เราก็เอาแล้ว ตรงนี้ได้เลยตรงนี้ โอเค
ต้นนี้ปีที่แล้วก็ได้ลูก
ได้ลูกได้3 ลูก
อ่าใช่สามลูกปีแล้วได้ลูกนึง
3 ลูกลูกละโลละ300ต้นเล็กก็เอาแล้ว เราไม่รอครับ รอไปก็เสียเวลาเปล่า
ใช่
พอหลังจากนี้ไปเราก็ไม่อยากให้มันโตมาก ต้นไม่โตมากมันก็ ที่ลงสารสำคัญสุดครับ อากาศดีอย่างนี้สบายเลยนะ
ได้
วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งตั้งแต่เช้าเอาตั้งแต่เช้าเลยครับ
มีฟ้าเปิดให้เรา
อันนี้ก็ทุเรียนปีกว่าอันนี้ก็ปีหน้านี่ก็เริ่มเอาลูกแล้วนะเนี่ย ชุดนี้ปีหน้าแล้วก็เอาลูกแล้ว
เอาลูกได้ลุยต่อ เรียงสองเรียงสอง ม้วนกลับม้วนกลับ
ตรงตากตรงนี้นะฟัง
เดี๋ยวม้วนกลับม้วนกลับม้วนกลับเดี๋ยวค่อยเอา
โอเค นะก็ เราก็อยากฝากเกษตรกรนะครับ ทุกท่านว่านะครับอาจจะมาดูตรงนี้ครับ อันนี้ก็เราก็อยากจะฝากเกษตรกรทุกท่านว่า วิธีทำสารนะครับ มันไม่ได้ยากอะไรฮะสำคัญที่สุดคือ ใบแล้วก็ใช้ยา ให้มีประสิทธิภาพกับการที่เราลง ฮะทำใบให้สวยทำต้นให้ฟื้นนะครับ ทำตามอย่างเราฮะจะดีกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ดูใบฮะนี่เราก็พร้อมที่จะลงสาร ทุกต้นนะครับ ใช้พื้นที่ไม่เยอะครับ พื้นที่น้อยๆอย่างนี้ก็ ปีหนึ่งก็ได้เป็นล้านได้นะครับ ก็มาหลายๆรายก็มาเห็นเนี่ยนะครับของจริงเนี่ยก็จะรู้เลยว่า เราทำจริงเราอธิบายจริงเราพูดจริง นะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็จะได้ของจริงมา เป็นเงินได้ครับก็ ฝากเกษตรกรทั่วประเทศนะครับ มีอะไรก็ โทรมาถามหรือ เข้ามาในเพจไลน์เพจป๋าแสวงการเกษตรหรือเป็น LINE@ ตัว @ ตัว S 0944651997นะครับ เข้ามาที่ร้านสั่งซื้อสินค้าหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ ให้ถูกวิธีนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างของเราชัดเจนแล้วก็เห็นผลนะทุกสิ่งทุกอย่างเห็นผลแน่นอนครับ ตอนนี้ก็ไล่ฉีดยากันไปเรื่อยฮะรอบบ้าน โอเคครับคลิปนี้ก็ ทำให้เห็นว่า วิธีการลงสารนะครับ ใบต้องพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างต้องพร้อมนะครับ โอเคครับ รอบหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ